สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับ BloommiiChan Channel ซึ่งวันนี้บูมี่ก็จะพาทุกคนมาอัดคลิปกันค่ะ ใช่ วันนี้เราจะมาอัดคลิปกันไม่ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาวาด PaintToolSai นั่นเอง ซึ่ง ก็มาวาดกันเลยดีกว่านะคะ รีรอรอรีอะไรคะ วาดกันเลย ตั้งชื่อเป็นวาดเองอุ้ยกับมือสามเคนะคะ จะใช้กระดาษอย่างนี้เลยนะ มีคนบอกว่าสวยขอบคุณค่ะ ไม่ได้ตั้งใจวาดนะนะ โอเคนะคะ อันนี้คือจะไม่ได้ตั้งใจวาดเลยนะคะ ก็มาวาดธรรมดาธรรมดาค่ะ แล้วแบบนี้ โอเคนะคะ ถ้ามันมีเสียงบกพร่องอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือเปิด ถ้ามีเสียงไมค์ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือเปิด อ่า โอเค วันนี้ก็จะมาวาดหน้ากันดีกว่า เดี๋ยวขอล่างก่อนไปนะ ขอล่างก่อนแป๊บนึงอุ้ย วันนี้นั่งไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็เลยมานี่แหละ ชิฟฮันนอโอเคนะคะ วิธีการวาดก็ไปดูเอาเองใน YouTube นะคะ สำหรับคนที่มีเมาส์ปากกาก็จะวาดสวยๆมากเลยนะ อ่า ได้เมาส์ปากกาเดือนหน้า สิ้นเดือนหน้านะคะ <laughs> อวดแบบกำแบ ขอลบตรงคอหน่อยแล้วกัน เอ๊ะ ใหญ่ไปไหม ยังลบใหญ่ไปไหม อุ้ย เดี๋ยวกัน โอเค โอเคนะคะ แล้วก็จะเป็นเพนค่ะ เอาวาดอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้จะเป็นแขน ส่วนของแขน อ่ะนอเสียงพัดลมเข้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ชุบหน้าใหญ่มากเลยอะ ตัวไม่เท่าด้วย แล้วก็วาดหน้าอกค่ะ อุ๊ยตาย แต่ละภาพนี่ใช้เมาส์หนูทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวขอ นี่ก่อนแป๊บนึง อุ๊ย ไม่ใช่ กด Ctrl Z เป็นการปรับนะคะ <laughs> อืม โอเคยัง <laughs> กดโอเคค่ะ แล้วก็ Select Eraser นะคะ แล้วก็จะทำเป็นอันนี้ค่ะ โอเค <laughs> แล้วก็ใช้นะคะ ใช้อันนี้ค่ะ โอเค เราจะเลื่อนมาข้างบนนะ อุ๊ยตาย โอ้ย อ๋อ เดี๋ยว กลับสิว่ากลับ เออ นี่แหละ นะคะ แล้วเราก็จะมาทำใหม่ อย่างนี้นั่นเอง อ่า โอเค โอเคนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ อืม โอเคนะ จะทำมันคนจริงๆ ไม้ที่มาแล้ว ช่างมัน นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวจะวาด วาดเป็นไงเดี๋ยว อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะ กดโอเคนะคะ แล้วก็ Select Eraser เหมือนเดิมค่ะ ที่จริงเราไม่รู้หรอก แล้วก็เพิ่งรู้วันนี้ จะใช้เป็นอันนี้ ไซเบอร์ อะไรช่างมัน ศูนย์ นี่นะ <laughs> เราก็จะเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า ช่างมันนะคะ โอเค แล้วก็อย่างนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นขอบมือสักอย่าง มันใหญ่มากเลย เราจะทำเล็กๆค่ะ อุ๊ย ค่อยปรับเอาได้นี่หว่า <laughs> โอเค แล้วก็อย่างนี้นะคะ <laughs> น่ารักจังเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ อย่างนี้เลยนะ โอเค กดโอเค แล้วก็ Select brush อุ๊ย Select Eraser นะคะ แล้วก็มาทำตรงนี้ค่ะ มันต้องดูให้ละเอียดด้วยนะ อันนี้จะวาดเป็น ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ค่ะ ขอลบเฉพาะอันนี้ก่อนดีกว่า หน้าอกนะคะ ลบหน้าอกก่อน เดี๋ยวค่อยมาวาดทีหลัง ไม่ค่อยดีเลย ไม่ดีเลยด้วยซ้ำไป <laughs> โอเค แล้วก็วาดมือค่ะ ถ้าวาดในกระดาษจะไม่ จะไม่แบบนี้ละ <laughs> อ่า อุ้ยตาย นะคะ อันนี้ จะเป็นข้อมือ ข้อมือ อ่า เส้นเลือดค่ะ เส้นเลือด หน้าอกค่ะ แล้วก็จะ ว่าจะเป็น อ่า โอ้โห ว่าถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค <laughs> กำลังวิ่งหน่อย กำลังวิ่งนะคะ ให้รอด้วย เหงื่อตกเลย เหงื่อตก <laughs> โอเค ร่างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ทำต่อคลิปหน้าละกัน ขอทำผมก่อน อ่า นะคะ อ่า อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะทำผม แยกได้ปะวะ แยกดีกว่า แยก แยก อ่า เจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวจะนาน คลิปมันจะนานนะคะ เราจะต้องค่อยๆทำ อุ้ย วัดผมค่ะ เดี๋ยวแปดนาทีแล้ว อีกสองนาที ชิปค่ะ Hello my friend is girlfriend พ่อง นะคะ <laughs> แล้วก็จะวาด อันนี้เคยดูคลิปสอนวาดรูปจะเป็นน้องหนูนะ ก็เลยทำตามมาตลอดเลยนะคะ อ่า <laughs> ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำนะคะ ช่างมันนะคะ ช่างใคร ไม่รู้ นะคะ เพลงช่างมันค่ะ <laughs> เพลงช่างมันของฮอร์โมน What the fuck โอเค อย่างนี้นะคะ แล้วก็แล้วก็ว่าตรงนี้ได้ดีกว่าเก้านาทีแล้วชิป <laughs> ถ้าเกินสิบนาทีนะคะ มันจะต้องลงทะเบียนหรือเปล่า ไม่รู้ อ่า โอเค บ๊ายบายค่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  ตรงนี้ ตรงนี้ จะปล่อยให้เห็นเม่งเหรอ ไม่ใช่ เม่งเรืองแสง <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ